เช้าอันสดใสณหนองตะขบ ปีศาจ fake news
วันนี้ข้าจะครองโลกด้วยข่าวปลอมของข้า
ปีศาจ fake news เกิดขึ้นมาจากบนโลกอินเทอร์เน็ต
อาจารย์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 
มันจะคอยสร้างข่าวปลอมมาปั่นหัวผู้คนบนโลกในอินเทอร์เน็ต
อุ๊ยข่าวแตงไทยไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอะ
เจอเหยื่อแล้ว ไหนดูสิกำลังอ่านข่าวเกี่ยวกับภัยพิบัติอยู่เหรอจ๊ะอย่างนี้ต้องปั่นพรุ่งนี้น้ำจะท่วมหนักรู้หรือเปล่าจ๊ะ <laughs> หลอกได้คนหนึ่งแล้วไปหาเหยื่อคนใหม่ดีกว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่ามายุ่งกับฉันนะ
นั่นมันอะไรอ่ะ
เฮ้ย
รู้หรือเปล่า
อย่าฉันไม่เชื่ออย่าเอามาอย่าเอามา
สึนามิจะเข้าอ่าวไทยพรุ่งนี้นะ
ไม่ได้การแล้ว
หยุดนะ หยุด หยุดนะ
ฮีโร่ anti fake news man หยุดเดี๋ยวนี้นะปีศาจ fake news
ใครไปรษณีย์เหรอ ไปแล้ว
หน่อยแกบังอาจมาทำเหยื่อของฉันหนีไปซะได้เฮ้ยมาเจอกันหน่อยดิมา
เฮ้ยยะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยะเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้ยมาขวางกันซะได้นะไอหัวไปสนีย์เอ้ย
เฮ้ ย ว่าไงนะไอ้แมลงสาบหัวกอง
เฮ้ย
ยะ
เฮ้ยหน่อยแกเฮ้ย
เฮ้ยยะ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะ
นี่แน่เอาไปกินซะ
แข็งแกร่งเกินไปแล้ว แอนตี้
มีอะไรก็จัดมาเลย
อิมแพ
ถ้าไม่ดีแล้ว ดีดีกว่า ฝากไว้ก่อนเถอะแก
และความสงบสุขก็กลับมาอีกครั้งคนรุ่นใหม่ห่างไกล fake news